เครื่อง Sofar Monitor เวอร์ชัน1นะครับ จะประกอบด้วยกล่องนะครับ จะมีสวิตช์อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ มีสายสำหรับ ต่อ RS485 นะครับ กับตัวอินเวอร์เตอร์ เรามาดูวิธีการต่อกับตัวอินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ นี่นะครับ ที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ จะมีช่องที่รออยู่นะครับ จะเป็นช่อง RS485 นะครับ เราก็เอา connector ที่เตรียมไว้ให้นี่นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เอาน็อตอยู่ด้านในนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม มาดูที่จอนะครับ หลังจากที่เรา เสียบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ข้อมูลก็จะส่งมานะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ เช่นแรงดันนะครับ กระแสแล้วก็กำลังงานนะครับ นี่นะครับ วิธีการต่อก็ต่อง่ายๆนะครับ สายด้านล่างนะครับ สายด้านล่างจะเป็นสายสำหรับ แหล่งจ่ายไฟ 5 โวลต์นะครับ กรณีที่เราจะใช้ USB ในการต่อใช้งานนะครับ หรือจะใช้สาย 12 โวลต์ก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูวิธี การ ตั้งค่าแล้วก็ผลลัพธ์ของหน้าจอกันครับ สำหรับสายแพรนะครับ สายแพร 2 เส้นแรกจะเป็นสายสัญญาณ RS485 ลูกค้าสามารถต่อเพิ่มได้นะครับ ความยาวที่ระบุไว้ก็คือ 1,000 เมตรเลยครับผม เพราะฉะนั้น กล่องแสดง ตัวเลขนี้สามารถอยู่ชั้น 2 ชั้น 3 ได้ไม่จำเป็นต้องติดตั้งใกล้กับอินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วนอีก 2 เส้นข้างๆกันนั้นจะเป็นไฟเลี้ยงกล่องนะครับ จะเริ่มที่ 7 โวลต์ครับ ถึง 12 โวลต์ ลูกค้าสามารถ เอา แหล่งจ่ายไฟมาต่อได้เลยนะครับ ทีนี้กรณีที่ไม่มีแหล่งจ่ายไฟนะครับ สามารถใช้ ตัวชาร์จมือถือได้ครับ แกะกล่องนะครับน็อต4ตัวนะครับ จะอยู่ด้านในครับผม จะเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้ผมใช้สายชาร์จมือถืออยู่1เส้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็น USB นะครับ ต่อเข้าไป นะครับ ก็เปิดกล่องแล้วเสียบเข้าไป แล้วก็ ปิดนะครับ เอา นะครับ ซึ่งเวลาที่ต่อกับ USB เนี่ย 12 โวลต์ตรงนี้ก็ดึงออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องต่อใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกให้เวลาต่อใช้งานนะครับ